สวัสดีค่ะเจ้านาย
คุณซีนี่คุณจะขนของไปไหนอ่ะ
คือ ฉันลาออกจากที่นี่แล้วค่ะ ไม่ทำงานที่นี่แล้ว
เอ้าคุณซี คุณนิวัฒน์ เกิดอะไรขึ้นกับคุณซี
เขาลาออกเองนี่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงลาออกเองอ่ะ
ก็เขาทำตัวเขาเอง เดือนที่แล้วนะครับเขามาสายตั้งหลายวัน ผมก็เลยจำเป็นต้องทำโทษเขาโดยการหักเงิน ผมว่าก็ดีแล้วนะครับ บริษัทเราเนี่ยมีแต่คนอยากเข้ามาทำงาน
เดือนที่แล้วงานเยอะ ทุกคนก็ทำโอที มาสายก็ไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วคุณไปหักเงินเขาทำไมอ่ะ
เจ้านายครับ นี่มันเป็นกฎของบริษัท ถ้าผมไม่หักเงินเขาเนี่ยพนักงานคนอื่นเขาจะมองผมยังไงครับ
นี่คุณนิวัฒน์ ทุกคนเข้ามาทำงาน เขาไม่ได้มาเรียนหนังสือ มาสายนิดหน่อยเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็ทำงานเสร็จให้คุณตามเวลา
ครับ นี่เธอไม่มีสมองหรือเธอไม่ฉลาดกันแน่เนี่ยฮะ ฉันสั่งงานเธอไปกี่ครั้งถึงได้ทำผิดตลอดเนี่ย ถ้าเธอจะโง่ขนาดนี้นะ ฉันว่าเธอลาออกไปเลี้ยงวัวที่บ้านไป ไป ว่าไง เธอทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้นี่ก็ลาออกไปซะ อย่าคิดว่าเป็นคนเก่าแก่นี่เลยทำอะไรก็ได้นะ
มีเรื่องอะไรกัน
เจ้านายครับ คือวันนี้ผมจะให้เขาทำโอทีครับ แต่ถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ชัวร์เลยครับว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ย อ่ะว่ายังไง เธอจะทำหรือให้ฉันทำ
นี่ คุณนิวัฒน์ คุณเป็นหัวหน้าเนี่ย จะสั่งงานเขาคุณก็สั่งเขาดีๆสิ
ครับ
เดี๋ยวคุณไปพบผมที่ห้องด้วย
คอยดูนะ เดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการเธอ
ผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณทำงานไงของคุณเนี่ย ภายในวันเดียวพนักงานลาออกไป3 คน
เจ้านายครับ มันไม่ใช่ความผิดผมนะครับ มันเป็นความผิดของพวกเขาอ่ะเขาทำงานกันไม่ได้เรื่องเองนี่
เอาล่ะพอละ คุณไม่ต้องพูดละ ผมเคยบอกคุณแล้วไง ว่าบริษัทของเรา ทำงานแบบพึ่งพาอาศัยกัน พนักงานทำงานผิดพลาดเล็กน้อยเนี่ย ไม่เห็นจำเป็นต้องไปหักเงินเขาเลย คุณแค่เตือนเขาก็พอ คุณเป็นถึงหัวหน้าคนแล้วเนี่ย คุณต้องใจกว้าง ยอมรับความแตกต่างให้ได้ คุณอย่าไปตัดสินคนอื่นเพียงว่าเขาเนี่ยไม่เหมือนกับคุณ AR AR ก็ปรับเงิน มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาเลยนะ มีอีกเรื่อง ที่ผมอยากเตือนคุณ ผมอยากให้คุณ เคารพและให้เกียรติพนักงานทุกคน ยิ่งคนที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ย คุณยิ่งต้องให้เกียรติเขา อายุเขาเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ยเขายังต้องมาทำงานเลย เราควรเห็นใจเขาบ้าง ถ้าวันหนึ่งคุณแก่ขึ้นมาเนี่ย คุณก็อยากให้คนอื่นเขาเคารพคุณ เห็นใจคุณเหมือนกัน ที่นี่ ทุกคนทำงานแบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่มีใครมาแบ่งชนชั้นว่าใครสูง ใครต่ำคุณจำไว้นะ บริษัทที่ไม่เห็นใจพนักงาน จะไม่สามารถมัดใจพนักงานให้อยู่กับเราได้เลย ผมให้เวลาคุณ3 วัน ในการไปปรับทัศนคติในการทำงาน คุณเข้าใจที่ผมพูดไหม
ครับ
นี่พี่เห็นแก่เงินจนบ้าไปแล้วเหรอ ผมเป็นน้องชายแท้ๆของพี่นะ พี่ยังโกงเงินผมได้
นี่แกพูดเรื่องอะไรของแก พี่ไปโกงแกตั้งแต่เมื่อไหร่
แม็ก ใจเย็นๆก่อนนะ เป็นพี่น้องกันอ่ะมีอะไรอ่ะก็คุยกันดีๆ แล้วนี่ มีเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า
เข้าใจผิดอะไรกัน พี่สองคนน่ะรวมหัวกันโกงผม ผมอ่ะ เชื่อใจพวกพี่สองคนตลอด สั่งของจากพี่ตลอด แต่พี่สองคนกลับมาโกงเงินผมแบบนี้ได้ยังไง
พี่โกงเงินอะไรของแก
พี่อย่าแกล้งทำเป็นไม่รู้หน่อยเลย เพื่อนผมบอกผมหมดแล้ว
แม็กชุดเนี้ยแกได้มาจากบริษัทไหนวะ
แม็กเนี่ยเหรอ ได้มาจากบริษัทพี่ชายฉันอะ ชุดเนี้ยแค่400,000เองนะ
แค่400,000เหรอ นี่แกกำลังโดนพี่ชายแกหลอกวะเนี่ย แม็กชุดเนี้ยเต็มที่ก็แค่200,000เท่านั้นแหละ พี่ชายแกหน้าเงินจริงๆเลย
ไม่หรอกมั้ง เขาเป็นพี่ชายแท้ๆของฉันนะเว้ย
<laughs> ฉันก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่นำเข้าแม็กชุดนี้เหมือนกันทำไมฉันจะไม่รู้ราคา ฉันว่าแกกำลังโดนพี่ชายแกหลอกแล้ว
เพื่อนแก พี่ไม่รู้จัก พี่ไม่อยากพูดถึงเขา แต่พี่เนี่ยเป็นพี่แท้ๆของแก เลี้ยงแกมาตั้งแต่เล็กจนโต อยากเห็นแกมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พี่ต้องไปโกงแก
พี่อย่ามาพูดให้ตัวเองดูดีหน่อยเลย ที่ผมมาวันเนี้ย ผมแค่จะมาบอกว่า ผมจะไม่สั่งของจากพวกพี่อีกต่อไป อ๋อ แล้วอีกอย่างนะ ต่อไปนะ ถ้าที่บ้านไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไร พี่ก็อย่าติดต่อผมมาแล้วกัน
แม็ก คิดดีๆนะ เดี๋ยวก็โดนคนอื่นโกงหรอก
ผมจะโดนโกงมันก็เรื่องของผม ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกพี่ พี่ครับ พี่ คราวนี้พี่ต้องช่วยผมนะครับ
พี่ไม่รู้จะช่วยแกยังไงอะ แกไปหาคนอื่นแล้วกัน
พี่ แต่ผมเป็นน้องชายพี่นะครับ ถ้าพี่ไม่ช่วยผม แล้วใครจะมาช่วยผมล่ะครับพี่
น้องชายกันเหรอ แกลืมไปแล้วเหรอ เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย แกยังมาด่าพี่ถึงหน้าบริษัทอยู่เลย
โถพี่ ก็ผมไม่รู้นี่นะว่าเพื่อนมันจะโกงผมอะ สินค้าที่ผมสั่งจากมัน ก็เป็นของเลียนแบบทั้งหมดเลย ตอนนี้ ผมยังหาทางติดต่อมันไม่ได้เลยครับพี่
แล้วแกมาหาพี่ทำไมอ่ะ แกก็มาหาคนที่มันโกงแกสิ
พี่ครับ ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกแล้วครับพี่ คือ ผมขอยืมเงินพี่ก่อนได้ไหมครับ เอาไปหมุนก่อน ถ้าเกิดผมไม่มีเงินไปหมุน มีหวังร้านผมต้องเจ๊งแน่ๆเลยครับ
การทำธุรกิจมันก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วอะ พี่กับพี่สะใภ้แกก็เตือนแกแล้ว ว่าอย่าไปเชื่อคนอื่น แต่แกก็ไม่ฟัง เชื่อคนนอกมากกว่าคนในบ้าน ทีนี้เป็นไงล่ะ แก้ปัญหาเองแล้วกัน
พี่ครับ พี่ พี่เอาแต่เรื่องเก่าๆมาพูดสิครับ หรือว่าพี่ต้องรอให้เห็นร้านผมเจ๊งก่อน พี่ถึงจะมีความสุขอะ
แม็ก พี่เลี้ยงแกมาตั้งแต่เด็กๆ แกอยากได้อะไร พี่หาให้แกทุกอย่าง ส่งแกเรียนโรงเรียนดีๆ พอแกโตมา อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง พี่ก็ลงทุน support ให้แกทุกอย่าง ของที่ส่งให้ร้านแกเนี่ย พี่แทบจะไม่เอากำไรเลย ทุกอย่างที่ทำไปเนี่ย ก็เพราะว่าแกเป็นน้องชายพี่ พี่ไม่หวังให้แกตอบแทนอะไรเลย แต่แกล่ะ แค่โดนเพื่อนเป่าหูแค่นิดเดียว แกก็มาด่าว่าพี่ถึงหน้าบริษัท แกรู้ไหม การที่แกเชื่อใจคนนอกมากกว่าคนในบ้านเนี่ย พี่เสียใจแค่ไหน
ก็ผม
แกไม่เคยซาบซึ้งในความหวังดีและการช่วยเหลือของพี่เลย แกไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักบุญคุณ แต่พอมีปัญหา แกก็กลับมาหาพี่ ทุกอย่างที่พี่ทำเพื่อแกเนี่ย แกกลับเห็นว่ามันเป็นหน้าที่ของพี่ชายคนหนึ่งที่ต้องทำเพื่อน้อง แกกลับไปเถอะ พี่ไม่มีน้องชายอย่างแก เอาที่รัก เดี๋ยวเลิกงานแล้วอ่ะ คุณเอาเงินสด500,000ไปให้แม็กที่ร้านมาหน่อยนะ บอกมันว่าคุณเป็นคนให้มันนะ สา ทำอะไรอยู่อ่ะ
อ้าว พี่ฟู่อาซอ มาได้ไงคะ มาค่ะ เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในบ้านก่อน
เออสา พี่ว่าตรงนี้อ่ะร่มดีอ่ะ เราคุยกันตรงนี้ดีกว่า เออแล้วน้องเขยไม่อยู่บ้านเหรอ
อยู่ค่ะ พี่แม็กเขาเข้าไปเอาน้ำ
เออมาพอดี
พี่เขย พี่สะใภ้สวัสดีครับ อ่ะคุณ
เออที่พี่มาวันนี้อ่ะ พี่มีเรื่องตั้งใจจะมาปรึกษาน้องน่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
คือตอนเนี้ย แม่แบ่งมรดกให้พี่ฟู่เรียบร้อยแล้วนะ เป็นบ้านสองหลังในเมืองอะ
เรื่องนี้หนูรู้แล้วค่ะ แม่บอกหนูแล้ว
แต่ดูสา เหมือนมีเรื่องไม่สบายใจนะ
หนูยินดีกับพี่ด้วยนะคะ ที่แม่ยกมรดกให้พี่ หนูไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจค่ะ
เออ พี่เขยครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่เขยกับพี่สะใภ้นั่งก่อนนะครับ
เออแล้ว แม่แบ่งอะไรให้เธอสองคนบ้างล่ะ
แม่ให้เงินหนูมา500,000ค่ะ แต่แม่บอกว่าให้หนูเอาเงินเนี้ย ไปต่อเติมบ้านสองหลังให้พี่ เพราะว่า พี่แม็กเขารับเหมาต่อเติมอยู่แล้ว
พี่ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินหมายถึง ที่ดินหรือว่าทรัพย์สินอื่นๆน่ะ
แม่บอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานออกไปแล้วก็เหมือนน้ำที่สาดออกนอกบ้าน แม่ก็เลยไม่ได้แบ่งสมบัติให้หนูค่ะ
อืม แล้วเงิน500,000เนี่ย มันก็ไม่พอต่อเติมบ้านสองหลังอยู่ดีอ่ะ
หนูรู้ค่ะพี่ฟู่ แต่พี่ก็รู้นี่คะ ว่าฐานะหนูกับพี่แม็กไม่ค่อยดี พี่แม็กเขารายได้ก็น้อย เงินเก็บเราสองคน ก็แทบจะไม่มีเลย
อืม ในถุงนี้มีเงินอยู่500,000เธอสองคนอ่ะเอาไปต่อเติมบ้านของพวกเธอนะ
แต่บ้านของเราสองคนก็ยังอยู่ได้นี่คะ ไม่จำเป็นต้องต่อเติมอะไร พี่เอาเงินกลับไปเถอะค่ะ
พี่ฟูไม่ได้หมายถึงบ้านหลังนี้ แต่หมายถึงบ้านหลังใหม่ในเมืองน่ะ
บ้านหลังใหม่ แต่หนูไม่มีบ้านหลังใหม่ในเมืองนี่คะ
ก็พี่อ่ะได้บ้านมาสองหลัง หลังนึงอ่ะ พี่ยกให้เธอ ในโฉนดเนี่ย ก็เขียนเป็นชื่อเธอแล้วนะ เธอรับไว้สิ
หนูรับไว้ไม่ได้หรอกนะคะพี่ฟู่ แม่บอกว่า ห้ามแย่งสมบัติกับพี่ชาย
รับไว้เถอะ แม่ยกบ้านให้พี่ฟู่แล้ว ส่วนพี่ฟู่จะยกให้ใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่ฟู่
หนูรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะอาซอ
สา น้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เดี๋ยวพี่อ่ะ จะคุยกับแม่เอง พี่รู้ แม่ของเราอ่ะเป็นหัวโบราณ รักลูกชายมากกว่ารักลูกสาว ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ว่าอะไรดีๆ แม่ก็จะให้พี่ตลอด ส่วนงานบ้าน ก็ต้องให้น้องเป็นคนทำ พี่ยังจำได้ตอนเรียนม.ต้น น้องต้องลาออกจากโรงเรียน เพื่อไปทำงานหาเงินส่งให้ที่บ้าน ตอนนี้ ฐานะพี่ดีแล้ว พี่จะไม่ยอมให้น้องต้องลำบากอีก เพราะน้องอ่ะเป็นน้องสาวคนเดียวของพี่
หนูขอบคุณพี่ฟู่มากเลยนะคะ ไปค่ะ เข้าไปกินข้าวด้วยกันก่อน
ระวังนะครับ